สวัสดีครับ อี พี นี้มาฟัง เจ็ด บทเรียนชีวิตที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกมีไฟ มีพลังที่จะใช้ชีวิตแบบคนขยัน ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านพ้นไปอย่างไม่มีคุณค่าอีกต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟัง อี พี นี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ และก็อยากจะอ่านสคริปต์ของคลิปนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF เพื่อเสริมความคิดให้แตกฉานยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าจะขอสคริปต์ของ อี พี อื่นๆ ซึ่งมีมากกว่า สามร้อยยี่สิบ อี พี แล้วนะครับ ในตอนนี้ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะฟังรายละเอียดได้จากช่วงท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าจะดูวิธีรับไฟล์ PDF ไปอ่านฟรีได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้จะได้แนวความคิดมาจากหนังสือที่ชื่อ The Psychology of Laziness หรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยความเกียจคร้านนะครับ ซึ่งเขียนโดยมูฮัมหมัดชาคิลนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความเกียจคร้านและวิธีแก้ไขความเกียจคร้าน ความขี้เกียจมากมายนะครับ ซึ่งจะสรุปบทเรียนสำคัญมาให้ฟังกันทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับ บทเรียนที่หนึ่ง คนที่มีนิสัยชอบทำอะไรแบบคนขี้เกียจมักจะต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงในท้ายที่สุดนะครับ คนที่หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกเกียจคร้านเป็นประจำ อาจจะพบว่าตัวเองนั้นจะต้องจ่ายในราคาแพงมากให้กับความเกียจคร้านของตัวเองนะครับ รูปแบบการใช้ชีวิตที่หลีกเลี่ยงความพยายาม แล้วก็ชอบหนีจากสิ่งที่ยาก และก็สิ่งที่ท้าทายจนเป็นนิสัย อาจจะให้ความรู้สึกง่ายสะดวกสบายเพียงชั่วคราว แต่ท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ข้อเสียในเรื่องที่สำคัญ รวมไปถึงการพลาดโอกาสดีๆ แล้วก็จบลงด้วยความเสียใจที่ฝังลึกไปตลอดชีวิตที่ไม่ได้ลงมือทำนะครับ ผลที่ตามมาในระยะยาวของการใช้ชีวิตแบบคนขี้เกียจ ไม่เพียงแต่เราจะไม่มีสิ่งที่เราทำได้สำเร็จในแต่ละวันเท่านั้น แต่ว่ามันยังกัดกร่อนและก็ทำลายศักยภาพในการเติบโตและประสบความสำเร็จของเราในระยะยาวอีกด้วยนะครับ ความเฉื่อยชาที่เกิดจากความขี้เกียจมันสามารถที่จะขัดขวางการพัฒนาตัวเอง ลดความสามารถในการปรับตัวเข้ากับความท้าทายและก็โอกาสใหม่ๆในชีวิตนะครับ การก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือว่าก้าวออกจากเขตความรู้สึกที่เราสะดวกสบายไปทุกสิ่ง เป็นก้าวสำคัญสู่การเติบโตส่วนตัว ด้วยการเต็มใจที่จะเผชิญหน้าแล้วก็เอาชนะความท้าทาย คนแต่ละคนสามารถที่จะหลุดออกจากวงจรความรู้สึกว่าสบายแล้ว และก็ไม่อยากทำอะไรอีก สร้างความสามารถในการยืดหยุ่นปรับตัวได้ แล้วก็สร้างกรอบความคิดแบบรุกไปข้างหน้า มีกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างที่ทำให้ความขี้เกียจเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจในช่วงแรก อย่างเช่น กลัวว่าจะล้มเหลว หรือกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ และความสะดวกสบายจากกิจวัตรที่ทำจนคุ้นเคยดีอยู่แล้ว พวกนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความขี้เกียจ วิธีที่เราจะเอาชนะอุปสรรคพวกนี้คือการเปิดใจรับความรู้สึกไม่สบาย ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้ได้ผลสำเร็จเป็นความพึงพอใจและความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำเสียตั้งแต่วันนี้ แทนที่จะเลื่อนความฝันและความทะเยอทะยานของตัวเองออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายมหาศาลที่คุณจะต้องจ่ายในภายหลัง ที่เกิดจากการรักความง่ายและสะดวกสบายแล้วไม่คิดจะลงมือทำอะไรนะครับ บทเรียนที่สอง มีสองสิ่งที่กำหนดความเป็นคุณก็คือ ความอดทนของคุณตอนที่คุณไม่มีอะไรเลย และทัศนคติของคุณตอนที่คุณมีทุกอย่าง ลักษณะสำคัญสองอย่างที่บอกได้ว่าใครเป็นคนแบบไหน บอกได้อย่างลึกซึ้ง ก็คือความอดทนในช่วงเวลาที่เขาขาดแคลน และทัศนคติที่เขาคงไว้ได้ในช่วงเวลาที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนการตอบสนองชั่วคราวของคนคนหนึ่งเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเขาเท่านั้น แต่ว่ายังบอกได้ถึงคุณธรรมแบบที่ลึกซึ้งซึ่งปลูกฝังอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา ลักษณะเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักที่สำคัญสำหรับการเติบโตส่วนตัว แล้วก็วุฒิภาวะทางจริยธรรมของคนคนหนึ่งนะครับ ความอดทนตอนที่คุณไม่มีอะไรเลย คือการทดสอบความยืดหยุ่นและความอดทน มันท้าทายให้คนคนหนึ่งรักษาความสงบนิ่งและความมานะอุตสาหะ แม้จะต้องพบกับความยากลำบาก หรือว่าความล่าช้าในการไปให้ถึงเป้าหมายก็ตามนะครับ ความอดทนนี้เป็นพื้นฐานของชีวิต เพราะว่ามันจะสอนให้คนแต่ละคนจัดการกับความคับข้องใจและความพ่ายแพ้ชั่วคราวได้อย่างสง่างาม สร้างนิสัยที่แข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นได้ มีความพร้อมในการจัดการกับความท้าทายในอนาคต ความอดทนดังกล่าวเป็นสิ่งสำคัญในการหลีกเลี่ยงหลุมพรางของความเกียจคร้าน ซึ่งมักจะเกิดจากความอยากที่จะได้รับความพอใจในทันที แล้วก็ไม่เต็มใจที่จะอดทนต่อความยากลำบากในระยะยาวนะครับ ในทางกลับกันทัศนคติเวลาที่ได้ครอบครองทุกสิ่ง การจัดการกับความสำเร็จด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความรู้สึกขอบคุณและกตัญญู จะสะท้อนถึงวุฒิภาวะหรือความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจว่า โชคลาภมักจะเกิดขึ้นชั่วคราว และคุณค่าของคนไม่ได้ถูกกำหนดโดยความสำเร็จทางวัตถุเพียงอย่างเดียว การรักษาพฤติกรรมที่มีเหตุผลและก็ซาบซึ้งขอบคุณในช่วงเวลาที่ตัวเองได้ หรือว่ามีในสิ่งที่ต้องการแล้ว จะป้องกันความเย่อหยิ่งและความรู้สึกย่อหย่อน ประมาท เอาแต่สบายที่อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมขี้เกียจได้ในเวลาต่อมานะครับ ลักษณะทั้งสองอย่างนี้ ร่วมกันสร้างคนที่มีความสมดุล คนที่ไม่ถูกบดขยี้โดยความล้มเหลว หรือว่าทำตัวเสียหายจากความสำเร็จ การฝึกฝนคุณลักษณะสองอย่างนี้ สามารถที่จะยกระดับคุณภาพที่ดีทางจิตใจ และนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้นะครับ บทเรียนที่สาม คนส่วนใหญ่ใช้เวลาเกือบตลอดเวลาไปกับการเพียงแต่คิด บ้างก็ใช้ชีวิตสูญเปล่าไปกับความเกียจคร้านและการขาดพลังงาน และแทบจะไม่มีเวลาแม้เพียงแต่เล็กน้อยที่พวกเขาจะกระตือรือร้นและมุ่งสร้างสรรค์งานอย่างเต็มที่ โดยปกติทั่วไปคนส่วนใหญ่ใช้เวลาส่วนสำคัญของชีวิตอยู่ในภาวะเฉื่อยชา ติดอยู่ในวงจรของการผัดวันประกันพรุ่ง และความไร้ประสิทธิภาพ การอยู่ในภาวะแบบนี้ทำให้ผู้คนมักใช้เวลาในการคิด วางแผน หรือว่าฝันกลางวันเป็นเวลามาก แทนที่จะลงมือทำทันที เพราะเหตุนี้มีเพียงส่วนเล็กๆของเวลาในแต่ละปีเท่านั้นที่ถูกใช้ไปกับงานอย่างแท้จริง และคนแต่ละคนได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ในประเด็นนี้หนังสือ Psychology of Laziness เจาะลึกถึงหลุมพรางของการผัดวันประกันพรุ่งและความแตกต่างโดยสิ้นเชิงระหว่างความคิดที่จะทำและการลงมือทำมีปัจจัยทางจิตวิทยาที่นำไปสู่การมัวแต่คิดแล้วก็ไม่ยอมลงมือทำอย่างเช่นการกลัวความล้มเหลวการขาดเป้าหมายที่ชัดเจนหรือว่าความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มีความท่วมท้นมากมายอยู่แล้วทำไม่ทันซึ่งมันจะดูดพลังงานและทำให้เกิดความเกียจคร้านการขาดพลังงานที่ว่านี้ไม่เพียงแต่เกิดกับร่างกายภายนอกเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังเกิดกับอารมณ์และก็เกิดกับสติปัญญาของเราด้วยมันนำไปสู่การผัดวันประกันพรุ่งและการคิดโน่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลาแทนที่จะเป็นการลงมือทำอะไรที่สร้างสรรค์ในทันทีนะครับ วิธีที่จะทำให้เราใช้พลังงานได้อย่างต่อเนื่องและคุ้มค่าก็คือการตั้งเป้าหมายแบบมีโครงสร้างที่ชัดเจนบริหารเวลาอย่างได้ผลและการแบ่งย่อยงานใหญ่ๆให้เป็นขั้นตอนย่อยๆที่สามารถจัดการหรือว่าลงมือทำได้มากขึ้น เทคนิคเหล่านี้สามารถทำให้เราได้งานที่มากและก็มีคุณภาพและป้องกันการต้องลนลานทำงานเมื่อเส้นตายมาถึงหรือถูกความจำเป็นบังคับให้ทำซึ่งเรามักจะได้งานที่ไม่มีคุณภาพและส่วนใหญ่จะทำให้เราเครียดมากเกินไปอีกด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้มุ่งหวังที่จะนำผู้คนไปสู่การจัดการชีวิตที่สมดุลและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการสนับสนุนการใช้ชีวิตในแบบที่คิดแล้วมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำถึงความสำคัญของวินัยและกิจวัตรประจำวันที่สามารถช่วยลดพลังงานที่สูญเสียไปจากการใช้เวลาไปกับการมัวแต่คิดแล้วไม่ยอมลงมือทำ แนวทางนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มผลผลิตโดยรวมเท่านั้นนะครับแต่ยังช่วยในการสร้างกรอบความคิดที่ยืดหยุ่นและมีชีวิตแบบเชิงรุกมากขึ้นมันจะมีความสำคัญต่อความสำเร็จในระยะยาวและความสุขที่แท้จริงของคนแต่ละคนมากขึ้นนะครับ บทเรียนที่สี่ ความเกียจคร้านอาจจะดูน่าดึงดูดใจชั่วคราวแต่งานให้ความพึงพอใจแบบยั่งยืนนะครับ ในหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยความเกียจคร้าน พูดถึงเสน่ห์ของความเกียจคร้านหรือว่าความขี้เกียจ ความขี้เกียจมักจะนำเสนอตัวเองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่ามันให้ความรู้สึกโล่งสบายในทันทีที่คนเราเลือกที่จะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร อย่างไรก็ตามความพึงพอใจที่ลึกซึ้งและยั่งยืนมากขึ้นที่มาจากการทำงานและได้รับความสำเร็จ การแบ่งแยกระหว่างความสุขชั่วคราวที่เกิดขึ้นจากความขี้เกียจกับความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เติมเต็มในตัวเองที่ได้จากการมุ่งมั่นพยายามทำงานอย่างเต็มที่เป็นประเด็นหลักในการทำความเข้าใจวิธีการต่อสู้กับความขี้เกียจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีเหตุผลด้านระบบประสาทที่อยู่เบื้องหลังแรงจูงใจและความสำเร็จ นั่นก็คือสมองปล่อยโดพามีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกมีความสุขและก็ความพึงพอใจออกมาเพื่อตอบสนองต่องานที่เราทำเสร็จแล้วและเอาชนะความท้าทายต่างๆได้การตอบสนองทางชีวภาพที่ร่างกายทำให้เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มอารมณ์ที่ดีขึ้นเท่านั้นแต่ยังสร้างการมีส่วนร่วมและก็สร้างความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะครับ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ด้านจิตใจและอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงานที่กระตือรือร้นอย่างเช่นความภาคภูมิใจในตัวเองดีขึ้นความพอใจในชีวิตที่มากขึ้นลดความรู้สึกกังวลและภาวะซึมเศร้าที่มักจะแฝงมาอย่างลับๆอยู่ในความรู้สึกขี้เกียจนะครับการได้ทำงานที่มีความหมายคนแต่ละคนจะสร้างความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายและความก้าวหน้าของชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาวนะครับ คนเราควรเลือกการลงมือทำอย่างกระตือรือร้นมากกว่าการอยู่นิ่งๆเฉยๆเราสามารถที่จะเตรียมวิธีที่ใช้ได้จริงสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างเช่นการตั้งเป้าหมายแล้วย่อยออกเป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถทำได้ง่ายการหางานที่เข้ากับความสนใจส่วนตัวแล้วก็สร้างกิจวัตรที่จะทำงานนั้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการคิดว่างานสามารถเปลี่ยนเป็นแหล่งของความพึงพอใจของคนเราแทนที่จะเป็นแค่เพียงภาระเราจะเกิดแรงบันดาลใจให้กับความคิดที่มองเห็นคุณค่าและความพึงพอใจในสิ่งที่เราทำออกมาได้เพื่อต่อต้านการได้ความสุขหรือความพึงพอใจเพียงผิวเผินที่มาจากความเกียจคร้านหรือว่าความขี้เกียจนะครับ บทเรียนที่ห้า คุณจะสร้างนิสัยคิดมากเกินไปเมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าคุณคือคนที่สามารถคิดหาทางออกจากปัญหาหรืออุปสรรคใดๆได้นะครับ ในหนังสือจิตวิทยาแห่งความขี้เกียจพูดถึงประเด็นของการคิดมากเกินไปซึ่งอธิบายไว้ว่าเป็นรูปแบบที่ละเอียดอ่อนของความเกียจคร้านทางจิต นิสัยนี้ก็คือการมัวแต่คิดมากเกินไปเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าการตัดสินใจคิดมากจนถึงจุดที่ไปขัดขวางการกระทำ คนเราติดกับดักนี้ได้ด้วยการเชื่อว่าพวกเขาสามารถคิดหาทางออกจากปัญหาหรือว่าสถานการณ์ใดๆก็ได้ แล้วก็ติดอยู่ในวงจรของการวิเคราะห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่ต้องไปสู่ขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการลงมือทำการคิดมากเกินไปเป็นนกลไกในการป้องกันตัวเองรูปแบบหนึ่งโดยที่จิตใจใช้การวิเคราะห์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นหรือหลบเลี่ยงการตัดสินใจที่ยากลำบาก วงจรชีวิตที่ติดนิ่งเพราะว่ามัวแต่คิดวิเคราะห์โดยไม่ลงมือทำนี้อาจจะทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนแอลงได้มากเพราะว่ามันจะขัดขวางประสิทธิภาพการทำงานที่ได้ผลออกมาจริงๆและขัดขวางไม่ให้คนเรานั้นก้าวไปข้างหน้านะครับ คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการตัดสินใจและก็ลงมือทำอย่างเช่นให้ความสำคัญของการกำหนดเส้นตายที่ชัดเจนสำหรับการตัดสินใจและก็ลงมือทำเพื่อป้องกันการมัวแต่คิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เกิดความก้าวหน้าที่เพิ่มขึ้นซึ่งสามารถทำลายวงจรของการคิดมากเกินไปได้นะครับ คนเราควรเปิดใจรับความไม่แน่นอนและยอมรับว่าอาจจะไม่มีวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบไปทุกครั้งการลงมือทำให้ผลตอบรับที่มีคุณค่าซึ่งมีประโยชน์มากกว่าความสมบูรณ์แบบทางทฤษฎี เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าเราต้องตั้งเป้าที่จะสร้างกรอบความคิดที่ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าและการเรียนรู้มากกว่าหวังว่าเราสามารถจะวางแผนที่ไร้ที่ติได้วิธีนี้ช่วยให้คนแต่ละคนก้าวหน้าไปไกลกว่าการมัวแต่คิดมากเกินไปทำให้เราตัดสินใจได้มากขึ้นและก็เน้นไปที่การลงมือทำซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและความพึงพอใจโดยรวมในชีวิตของเรานะครับ บทเรียนที่หก คุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้น และถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันก็จะสายเกินไป คนเราต้องจัดการกับกรอบความคิด ให้เราเป็นคนที่ไม่นิยมลัทธิพอใจแต่สิ่งที่ดีเลิศ วิธีคิดของคนที่นิยมลัทธินี้ก็คือ คนเราจะเลื่อนการทำอะไรต่างๆออกไปก่อน เพื่อรอให้เงื่อนไขทุกอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบเสียก่อนแล้วจึงจะค่อยลงมือทำ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ในความเป็นจริงแล้วแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ความคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบแล้วจึงลงมือทำ เป็นได้แต่เพียงหน้ากากที่ใส่ทับความกลัวว่าตัวเองจะล้มเหลว สุดท้ายแล้วความต้องการเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่มีที่ติ มันจะกลายเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าไปเสียทุกอย่างนะครับ และที่ความพอใจความสมบูรณ์แบบไม่เพียงแต่ทำให้การลงมือทำล่าช้าออกไปเท่านั้น แต่ยังสามารถทำลายเป้าหมายและก็แรงบันดาลใจในระยะยาวได้อีกด้วย การรอคอยสภาวะที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ มักจะนำไปสู่การพลาดโอกาสสำคัญ เพราะว่าจังหวะเวลาดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกต้อง ความเป็นจริงคือเมื่อเรารู้สึกว่าสภาพการต่างๆสมบูรณ์แบบแล้ว มันก็อาจจะสายเกินไปที่จะทำอะไรได้ผลมากอย่างชัดเจน ส่งผลให้เราไม่ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา และก็อาจจะเกิดความเสียใจในตัวเองในภายหลังได้นะครับ เพื่อที่จะโต้ตอบกับผลกระทบที่ทำให้เราเป็นเหมือนคนเป็นอัมพาตนี้นะครับ คนเราจำเป็นต้องยอมรับการเริ่มต้นที่ไม่สมบูรณ์ และคุณค่าของกระบวนการแก้ไขหรือว่าวนซ้ำ เราต้องเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเริ่มต้นงานจากสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ แทนที่จะรออนาคตที่ยากที่จะเข้าใจและก็ยากที่จะคาดเดา ที่องค์ประกอบทุกอย่างลงตัวพอดี เราต้องมุ่งไปที่ความก้าวหน้ามากกว่าความสมบูรณ์แบบ คนเราต้องสร้างกรอบความคิดที่ให้คุณค่ากับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้จากแต่ละขั้นตอนที่เราลงมือทำไป ไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องในเบื้องต้นมากมายเพียงใดก็ตาม กลยุทธ์อื่นที่จะช่วยให้เราเอาชนะลัทธิพอใจแต่สิ่งดีเลิศก็อย่างเช่น การกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง แล้วก็ยืดหยุ่น แบ่งโครงการใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ ที่จัดการได้ง่าย คิดถึงประโยชน์ของการลงมือทำทันที ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบไปเสียทุกครั้งหรือว่าทุกเรื่อง เทคนิคเหล่านี้ช่วยสร้างแนวทางเชิงรุก และก็มีพลังมากขึ้นต่องานและความท้าทายในชีวิตนะครับ สร้างความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวเมื่อเราเผชิญกับความไม่แน่นอน ด้วยการก้าวไปข้างหน้าแม้จะอยู่ในสภาวะที่เหมือนจะไม่สมบูรณ์แบบ คนแต่ละคนก็จะเรียนรู้และก็ปรับตัว ซึ่งท้ายที่สุดจะขับเคลื่อนความสำเร็จและการเติบโตส่วนตัวของพวกเขาเองนะครับ บทเรียนที่เจ็ด ความเกียจคร้านเป็นฆาตกรเงียบ มันฆ่าความทะเยอทะยาน มันทำลายความก้าวหน้า และทำให้ศักยภาพของเรานั้นลดลง ความขี้เกียจไม่ใช่แค่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นศัตรูที่น่ากลัวต่อความสำเร็จทั้งในเรื่องส่วนตัวและทางการงานอาชีพของเราด้วยนะครับ ความเกียจคร้านหรือความขี้เกียจนั้นเป็นฆาตกรเงียบที่มันฆ่าความทะเยอทะยานอย่างโหดร้ายทารุณ มันขัดขวางความก้าวหน้าและปิดกั้นศักยภาพของเรา ความขี้เกียจเป็นผลอย่างร้ายแรงต่อวิถีชีวิตของคนทุกคน มันเป็นพลังที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและจิตใจ มันสามารถบ่อนทำลายเป้าหมายของชีวิต และแรงบันดาลใจในระยะยาวให้ตายไปอย่างโหดร้ายแบบเงียบ ความขี้เกียจนำไปสู่การกัดเซาะความสามารถและโอกาสในอนาคตอย่างค่อยเป็นค่อยไป การขาดการลงมือทำและการไม่อยากที่จะเผชิญหน้าสู้อย่างแข็งขันกับความท้าทายในชีวิต ส่งผลให้เกิดการพลาดโอกาสในการเรียนรู้และการเติบโต ทิ้งศักยภาพของตัวเองไป ไม่บรรลุผล และความทะเยอทะยานลดน้อยลง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราเองถูกฆ่าจากฆาตกรเงียบที่ชื่อความขี้เกียจ จุดประกายความทะเยอทะยานและรักษาโมเมนตัมเอาไว้ เราต้องให้ความสำคัญกับการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และก็เป็นไปได้จริง และทบทวนเป้าหมายอยู่เป็นประจำ เราสามารถปรับเปลี่ยนและปรับปรุงเป้าหมายได้หากว่าจำเป็นต้องทำ ทำงานอย่างทุ่มเทไปพร้อมกับการไตร่ตรองและวางแผน ใช้ชีวิตอย่างมีสมาธิและก็มีแรงบันดาลใจ นอกจากนี้เราต้องให้คุณค่าของการอยู่รายล้อมตัวเองด้วยอิทธิพลด้านดีที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เราคบหาสมาคม สภาพแวดล้อมที่เราเลือกที่จะอยู่ ทุกอย่างควรเป็นที่มาของแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนเราไปสู่การลงมือทำทันที มากกว่าที่จะติดนิ่งแล้วก็พอใจอยู่กับชีวิตที่เรื่อยๆสบายๆ ด้วยการฝึกตัวเองให้ต่อสู้กับแนวโน้มที่จะพาตัวเองไปสู่ความเกียจคร้านอย่างแข็งขัน ผ่านการฝึกฝนอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และเปลี่ยนกรอบความคิดให้เป็นคนคิดแล้วลงมือทำจนเป็นนิสัย เราสามารถที่จะปกป้องศักยภาพความสามารถของตัวเอง และรับประกันให้กับตัวเราเองได้ว่าเราจะเติบโตทั้งส่วนตัวและการงานอาชีพอย่างต่อเนื่อง วิธีคิดแบบนี้ช่วยป้องกันตัวเราและผลกระทบร้ายกาจของฆาตกรเงียบที่ชื่อความขี้เกียจหรือว่าความเกียจคร้าน ช่วยให้เราสามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์และสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพสูงให้กับตัวเองและก็โลกนี้มากขึ้นนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ พี ดี เอฟ ได้สูงสุดถึง สาม อี พี นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ อี พี แล้วนะครับ จะเป็น อี พี ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก อี พี นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง Line at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ